เกิดเป็นลูกคนเดียวพอรักดังดวงใจ อยากจะได้อะไรแม่คอยตามใจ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  ปรารถนาสิ่งใดพ่อแม่ตามใจ ฐานะค่อนข้างรวยหาเงินตัวเป็นเกลียวทำเพื่อหวังสิ่งเดียวนั่นคือเงินตรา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  ไม่ค่อยมีเวลาสั่งสอนอบรมตักเตือนลูกชายกำลังโต ขาดที่พึ่งทางใจ ใช้กำลังทุนให้ความอบอุ่นไม่ได้ คบเพื่อนพากันเพลินเดินลงขวดสุรา เดินลงบ้องกัญชา เดินลงเข็มฉีดยา ตื่นขึ้นมากลางคุก ลุกขึ้นยืนตาขวางใครจับฉันมาขังพ่อแม่ฉันรวยร่ำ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 รวยช่วยที พ่อแม่จ้าร่ำรวยช่วยลูกชายที ข้อหาอุกชะกัน ปล้นฆ่าและข่มขืนพรากชีวิตผู้อื่นต้องรับโทษทัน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  คำสั่งศาลประหารตายตกตามกันตามกันตามกัน น้ำตาลินไหล นึกเสียดายชีวิตพ่อจ้าลูกลาที แม่จ้าลูกลาตายพ่อรักลูกก็รู้ แม่รักลูกเข้าใจ ลูกผิดสมควรตายก้าวพลาดไปช่างหัวมัน ลูกผิดสมควรตายขอลาไป ชดใช้ กรรม